สามสองหนึ่ง
หาไอ้นั่นเลยหาแม่แรงมาขึ้นข้างหลังขึ้นสูงหน่อยที่จะให้ทำไอ้เนี่ย ที่ให้มันแหย่เข้ามาได้อะที่จะให้วัดแล้วตัด
เกมงานไม่ออก
มึงใช้ไขควงงัดแล้วจะไปออกหาอะไรอ่ะเอ็งเอาผ้าเบลมาก่อนเดี๋ยวเอาอันนี้ไปใช้
งัดพระเบรกออกมาก่อนนะ
ของดีๆแล้วใช้ไม่ใช้เอาอันนี้ทางออกนี่ ไอ้อู
มันใส่ไม่ได้อ่ะ
ก็เนี่ยกูให้เอาอันนี้ทาง เดี๋ยวเข้าไปทางไม่ใช่มึงเอาไปใช้แต่ในสนามในอู่ก็ใช้ได้อันเนี้ย น่ะเร็วกว่าปะ
เร็วกว่าอย่าลืมเอาไปใช้นะ
อ่า มึงติดเขาอ่ะ